หมูสามชั้นทอดกรอบ ดีดีมาก ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่channel TMY tonmaiyai ทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับทางเราอีกแล้วนะครับ TMY tonmaiyai แล้วก็วันนี้แน่นอนว่า อยู่บ้านแล้วก็หิวมีร้านเจ้าชูหมูกรอบเนาะเขาได้นำหมูกรอบมาให้เราทานแล้วก็แบบส่วนตัวก็ชอบมาก ทีนี้ก็เลยอยากจะอ่ะแน่นอนมาสอนภาษาอังกฤษไปพร้อมกับหมูกรอบเนาะว่าวันนี้ภาษาอังกฤษกับหมูกรอบจะเป็นอย่างไร และที่สำคัญคือใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับอย่าลืมกด subscribe ให้กับทางเราด้วย และก่อนที่จะไปกดอย่าเพิ่งกดดูให้จบ ดูจบแล้วก็ไปกดด้านล่างนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้ความหมูกรอบจะเป็นอย่างไรศัพท์ภาษาอังกฤษที่จะมากับหมูกรอบจะมีอะไรได้บ้าง ใครที่ชอบทานหมูกรอบบ้างแล้วก็รู้สึกว่าทอดเองก็ไม่อร่อยทำยังไงก็ไม่อร่อยสักที วันนี้เรามีมาแนะนำต้องบอกเลยว่าร้านที่เราเอามาแนะนำนะครับ ก็คือร้านที่มีชื่อว่าร้านเจ้าชูหมูกรอบเนาะวันนี้เขานำมาให้เราแล้วก็โอ้โหต้องบอกว่ามันน่าทานมากๆ เป็นหมูกรอบที่แบบเนี่ยเดี๋ยวให้ดูว่ามันมีความสะพรึงความเหลืองของหนัง เนื้อแน่น ๆ เลย เป็นหมูกรอบที่แบบสุดยอดโอ้โหมันน่ากินมากๆแล้วถ้าพูดถึงเรื่องหมูเนี่ยหลายๆคนก็คงแบบจะหิวขึ้นมาทันทีถูกไหมเขาบอกว่าเนื้อหมูเนี่ยเป็นเนื้อสัตว์ที่นิยมนำมาบริโภคมากๆเลยร้านเจ้าชูหมูกรอบเขาก็เลือกคัดสรรหมูสามชั้นนะครับเพราะว่าส่วนนี้มีไขมันแล้วก็เนื้อหมูเนี่ยจะสับเรียงกับไขมันเนี่ยเป็นชั้นๆเลย มันก็จะมีความแบบ อร่อยอร่อยใครที่ชอบกินหมูสามชั้นนี่คือจะรู้เลยว่า มันจะมีความอร่อยกว่าแบบหมูสันนอกอะนึกออกว่าแบบอันนั้นมันอาจจะแข็งแต่สามชั้นนี่คือ ถ้าเอามาทอดนี่คือยืนหนึ่งและที่สำคัญเขาบอกว่าหมูสามชั้นเนี่ยมันถูกแปลงโฉมมาให้กลายเป็นหมูสามชั้นทอดกรอบตามสูตรเด็ดของร้านเลย เป็นสูตรเฉพาะของร้านนะครับ ร้านเจ้าชูหมูกรอบ แล้วเขาบอกว่าเราจะได้สัมผัสถึงความแบบนุ่ม ความกรอบของหนังอ่ะ เออ แล้วก็ความฉ่ำของตัวหมูเองว่ามันจะฉ่ำด้วย มันจะเข้ากันกับน้ำจิ้มสูตรเด็ด เกร็ดความรู้ก่อนก่อนที่เราจะไปกินกัน หมูสามชั้นภาษาอังกฤษ belly belly หรือว่าถ้าเป็นหมูสามชั้นทอดกรอบเนี่ย ปกติแล้วที่เราจะเห็นกันในเมนูของพวกร้านอาหารเนี่ย มันก็จะเป็น crispy pork crispy pork หมูกรอบนั่นเอง crispy คืออะไรที่มันแบบกรอบๆ หรือว่าถ้าแบบเมนูอะไรก็ตามที่จะใส่หมูกรอบเป็นแบบตัวชูอะเนาะเอา with crispy pork ไว้ตามหลัง เช่น fried rice with crispy pork ก็คือข้าวผัดที่ใส่หมูกรอบก็คือข้าวผัดหมูกรอบ หรืออาจจะเป็น fried kale with crispy pork ก็คือผัดคะน้าหมูกรอบ จริงๆ แล้วมันมีหลายอย่างมากที่สามารถใส่หมูกรอบได้ ก่อนที่เราจะไปกินกันร้านนี้เขาอยู่ในกรุงเทพสามารถสั่งผ่าน Facebook หรือ IG ได้ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือ Line Man นะครับ ใครที่สนใจลองสั่งได้เลยเจ้าชูหมูกรอบ มันจะกรอบแค่ไหน มันจะอร่อยแค่ไหนเดี๋ยวลองมาชิมกัน พร้อมไหมทุกคน คือช้อนส้อมช้อนส้อมช้อนส้อมนี่ของเราเนาะไม่ใช่ของร้านไม่ใช่สูตรเด็ดช้อนส้อมนี่เป็นช้อนส้อมปกติส้อมภาษาอังกฤษคืออะไรใครรู้บ้าง fork fork เนาะนี่ลองฟังเจ้าของภาษาเขาออกเสียง
Fork, fork.
ได้ยินไหมทุกคน fork fork เนาะออกเสียงแบบ British นิดนึง ส่วนช้อนนะครับภาษาอังกฤษเขาก็จะใช้คำว่า spoon spoon S P O O N spoon คือช้อน ช้อนนั่นเอง แล้วก็ส่วนส้อมก็คือ fork ทุกคนแล้วเมื่อกี้เรารู้ว่าเวลามีคำศัพท์ว่า spoon แล้วก็ fork โอเคไหมทีนี้มันมีอีกคำหนึ่งที่ปกติเราเรียกช้อนส้อมใช่ไหมเวลาเรากินเราอาจจะใช้คำว่า spoon and fork or you can say
Cutlery, cutlery.
อย่างเช่นเวลาที่เราสั่งออนไลน์ delivery ต่างๆ บางร้านเขาก็จะมี options ให้เลือกว่า you จะเอา plastic cutlery ไหม ถ้าไม่เอาก็สามารถแบบติ๊กว่าไม่เอาได้เนาะมันก็คือพวกแบบส้อมช้อนแล้วก็มีดเนาะที่เป็นมีดพลาสติก plastic cutlery ลองไปดูว่าเวลาเราสั่งเนี่ยจริงๆเรา say no ก็ได้นะบอกไม่เอา เพราะว่าเรามีแล้วที่บ้านก็ไม่ต้องสั่งเพิ่มเนาะมาเดี๋ยวเราจะใช้ fork ในการชิมให้ทุกคนดูว่ามันจะเป็นอย่างไร ทุกคนนี่ดูหมูนี้ดูหมูนี้ เราจะชิมให้ดูเริ่มจากน้ำจิ้มสีดำของเขาก่อน น่าจะเป็นน้ำจิ้มซีอิ๊ว ทุกคน น้ำจิ้มซีอิ๊วดี หมูก็กรอบด้วย คือหนังหมูมันจะมีความกรอบๆ แล้วข้างในมันก็จะนุ่มๆ แล้วมันฉ่ำอย่างที่เขาบอกจริงคือมีสามสัมผัสที่เราสัมผัสได้เลย อันแรกก็คือความกรอบของหนังด้านนอกนะครับ แล้วอันที่สองก็จะเป็น ความนุ่มและสามคือฉ่ำไม่หยุด อีกอันนึงเป็นน้ำจิ้มสีส้มๆของเขาอีกอันหนึ่งนะครับ อร่อยนะ ทุกคนบอกเลยว่าเจ้าชูหมูกรอบเนี่ยเวลาเราจิ้มกับน้ำจิ้มที่เป็นน้ำส้มของเขานะครับเราจะได้รสชาติความเป็นหมูมันจะชูรสความเป็นหมูขึ้นมาแล้วหมูมันจะหอมเตะจมูกเลยอ่ะมันจะมีความอร่อยมากคือมันเลิศอันนี้มันเลิศเราชอบน้ำจิ้มอันเนี้ยอร่อยนะครับมันเป็นน้ำส้มแล้วก็มีความเผ็ดเปรี้ยวนิดๆเลยมีความเค็มนิดๆดีดีมากคืออย่างที่บอกไปถ้า crispy pork เนี่ยเวลาเราถ้าเราจะทำเองที่บ้านอะเราว่ามันยากพอสมควรนะเพราะว่ากรรมวิธีหลายอย่างมันก็ยากเนาะแต่เดี๋ยวนี้มันอาจจะมี air fryer ที่สามารถทอดได้แต่ว่ามันไม่เหมือนร้านนี้ร้านนี้คือแบบ หมูกรอบเธอหมูกรอบเนี่ยจะให้หนังมันเหลืองกรอบขนาดนี้ทำได้ยังไงถามก้อนถ้าเราจิ้มน้ำจิ้มสองอันจะเป็นยังไงมาดูกัน อันนี้ดีจริงเอาใหม่ทุกคนน้ำจิ้มอ่ะจิ้มน้ำจิ้มซีอิ๊ว คู่กับน้ำจิ้มที่เป็นน้ำส้มสองอันเนี้ยพอมันรวมกันปุ๊บมันจะมีความหวานแล้วก็เค็มหวานหวานเค็มๆของน้ำจิ้มซีอิ๊วใช่ป่ะแล้วก็มารวมกับน้ำส้มที่เป็นสูตรเด็ดของร้านเขาเป็นน้ำจิ้มสูตรเด็ดของร้านเขาคืออันนี้ดีมากแนะนำจริงๆแนะนำทุกคนบอกว่ามันเลิศมากเพราะว่าถ้าเรากิน crispy pork กับ fork ของเราเนี่ยมันก็จะแบบเลิศมากและเราบอกเลยว่าการที่เราจะทานอาหารนะครับจานแล้วก็ส้อมหรือเครื่องเคียง cutlery ต่างๆเนี่ยถ้ามันสวยมันทำให้ดูแบบดูอร่อยดูน่าทานมันก็จะมี feel ในการทานมากขึ้นแล้วเราก็จะสามารถลิ้มรสแล้วก็อินกับการทานอาหารไปได้แล้วทีนี้ถ้าเราจะบอกว่าเธอฉันชอบ crispy pork มากจะพูดว่าอย่างไรเราจะใช้ประโยคที่เป็น pattern นี้คือคำว่า I am into something or I am keen on something ยกตัวอย่างเช่น I am into eating crispy pork or I am keen on eating crispy pork เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเอาประโยคนี้ไปใช้ได้คือบอกอุ๊ยฉัน into แปลว่าชอบ keen on ก็แปลว่าชอบเหมือนกันกูชอบกินหมูกรอบก็ใช้ประโยคนี้ได้ I am into crispy pork or I am keen on crispy pork และก่อนที่เราจะจากกันไปนะครับก็อยากจะบอกว่าเจ้าชูหมูกรอบเนี่ยก็เป็นหนึ่งร้านที่เราแนะนำนะครับสำหรับร้านหมูกรอบที่หลายๆคนกำลังแบบอยากทานแล้วก็ไม่รู้จะสั่งที่ไหนลองรับร้านนี้ไปดูว่าเป็นยังไงลองสั่งมาทานได้ราคาไม่แพงเลยไปซื้อหมูมาทอดเองก็จะราคาแพงขนาดไหนแล้วแล้วต้องมาทอดให้กรอบให้อร่อยมีน้ำจิ้มอีกและที่สำคัญมีบริการ Delivery ด้วยสามารถเข้าไปดูได้ที่ Line Man นะครับหรือว่าสั่งได้ที่เพจ Facebook หรือ IG เจ้าชูหมูกรอบนะครับลองสั่งมาดูได้อยากจะบอกทุกคนว่าวันนี้ก็ได้เรียนรู้คำศัพท์บางส่วนไปแล้วเช่นคำว่า fork นะครับ fork ที่แปลว่าส้อมนะครับแล้วก็มี spoon spoon แปลว่าช้อนนะครับแล้วก็มี a plate เพิ่มอีกคำหนึ่ง plate คือจานและคนอาจจะใช้คำว่า dish หรือ plate ก็ได้อีกคำหนึ่งก็คือคำว่า cutlery แปลว่า อะไร ก็แปลว่าช้อนส้อมนี่แหละเครื่องใช้ที่มันจะแบบช้อนส้อมมีดอะเนาะ plastic cutlery เนาะแต่ว่าจริงๆแล้วอย่าใช้เลยเนาะ plastic cutlery คือมันไม่ดีเนาะ Please avoid using plastic cutlery. It might be great for our environment. โอเคก่อนจากกันไปอ่ะชิมอีกเธอน้ำจิ้มมันต้องแบบสองอันผสมกันเลย มันกรอบมันดีมาก มันไม่แข็งนะ อ่ะพอก่อน เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนตอนเนี้ยทุกคนใครอยากกินสั่งเลยอย่าลืมจิ้มน้ำจิ้มสองน้ำจิ้มพร้อมกัน ไปก่อนทุกคนบ๊ายบายนะครับแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าเนาะ EP นี้ บ๊ายบายขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะ